เจียงเฉินไม่ได้ให้ความสนใจกับสัตว์ประหลาดที่อยู่นอกเมืองมากนักเพราะเขารู้ว่าแม้ว่าเขาจะสามารถฆ่ามอนสเตอร์นับไม่ถ้วนด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวมอนสเตอร์เหล่านี้ก็จะไม่มีวันหมดไป เขาแสดงอิสระและความสะดวกของเขาและมาถึงหลุมดำในอวกาศในทันทีหลุมดำอวกาศนี้มีขนาดใหญ่มากประมาณขนาดของโลกก่อนหน้านี้ในโพรงนี้สัตว์ประหลาดวิ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง เจียงเฉินยืนอยู่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเฝ้าดูสัตว์ประหลาดที่วิ่งพล่านเหล่านี้ แม้ว่าสติของสัตว์ประหลาดจะต่ำมากแต่ดูเหมือนว่าจะรู้ความน่ากลัวของเจียงเชนดังนั้นมันจึงไม่ได้เผชิญหน้ากับเขาโดยตรงมันเลือกที่จะเลี่ยงเจียงเชน และหลังจากผ่านไปมันก็ยังคงรีบเร่งไปยังทิศทางของ เทียนลินเฉิงฉันไม่รู้มีอะไรอยู่ในนั้นเจียงเฉินพึมพำเบาพึมพำเบาทันทีที่เขาเข้าสู่สถานะดาวรัฐแห่งอิสรภาพและจากนั้นก็เดินไปที่หลุมดำข้างหน้าเขาเหยียบความว่างเปล่าทันทีที่เขาเข้าใกล้หลุมดำเขารู้สึกใจสั่น พลังนี้ทำให้เขาใจสั่นและเขาอดไม่ได้ที่จะคิดถอย อย่างไรก็ตามเขามาตลอดเวลาเขาจะถอยกลับได้อย่างไร เขาทำตามขั้นตอนและเข้าไปในหลุมดำทันทีที่เขาก้าวเข้าไปแรงดูดก็พัดไปทั่วร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าเขาจะไม่มีร่างกายที่ไร้เทียมทานแต่เขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงไปทั่วร่างกายของเขา หากสิ่งมีชีวิตที่มีร่างกายอ่อนแอกว่าเล็กน้อยเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้ร่างของมันจะถูกรัดคอทันทีเขาฝืนทนในไม่ช้ามันก็เข้าสู่หลุมดำอวกาศและปรากฏตัวในพื้นที่ที่ไม่รู้จัก พื้นที่นี้กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดเหล่านี้พุ่งออกไปพร้อมกับทางออกของพื้นที่ความคิดทางจิตวิญญาณของเจียงเชนรั่วไหลออกมาเพื่อสัมผัสพื้นที่ที่นี่ เขารู้สึกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ไม่ไกลสิ่งมีชีวิตนี้มีขนาดใหญ่มากขนาดประมาณกาแล็กซี่สิ่งมีชีวิตนี้เต็มไปด้วยรูและสัตว์ประหลาดก็พุ่งออกมาจากรูเหล่านี้ เจียงเชนใช้เสี้ยวเหย่าดาซีซีเพื่อปรากฏตัวใกล้กับสิ่งมีชีวิตเขาจ้องมองดูอยู่ครู่หนึ่งแต่นึกไม่ออกว่ามันคือสิ่งมีชีวิตชนิดใด พ่อตาคุณเห็นไหมว่านี่คืออะไร เจียงเฉินถามการจุติของบรรพบุรุษสายเลือด ในพื้นที่ภายในร่างกายของเจียงเชนร่างกายหลอนของ Blood Ancestor ยังใช้ร่างของเจียงเชนเพื่อดูสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างหน้าเขา สิ่งมีชีวิตนี้มีพลัง แต่ดูเหมือนจะไม่มีสตินี่ควรเป็นแม่ชอง ในใจของเขาเสียงของบรรพบุรุษสายเลือดดังเข้ามา แม่แมลง เจียงเฉินผงะเล็กน้อยและถาม นี่คืออะไร ผีบรรพบุรุษสายโลหิตกล่าวว่า สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการสืบพันธุ์ที่แข็งแกร่งมาก เป็นแม่แมลงในทันทีมันสามารถผสมพันธุ์ได้ลูกหลานจำนวนนับไม่ถ้วน และสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากร่างของมันถูกเพาะพันธุ์โดยมันทั้งหมด เจียงเฉินกล่าว นั่นคือถ้าคุณฆ่าแม่แมลงตัวนี้ สัตว์ประหลาดเหล่านี้จะไม่เกิดอีก พูดตามทฤษฎีแล้วคุณสามารถลองได้ เจียงเฉินคิดและดาบยาวสีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ดาบนี้คือ Chaos Sword ถือ Chaos Sword ไว้ในมือร่างกายของเขาสว่างวาบตามด้วยแสงดาบสีฟ้าซึ่งปรากฏต่อหน้าแม่หนอนในทันที และแม่หนอนก็ผ่าครึ่งเมื่อแม่หนอนถูกผ่าครึ่งมันก็ค่อยๆสูญเสียพลังชีวิตไป นั่นคือทั้งหมด เจียงเฉินวางดาบแห่งความโกลาหลและพึมพำ เจ้าสิ่งนี้มันอ่อนแอเกินไปเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะให้กำเนิดสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมากมายขนาดนี้ ความคิดทางจิตวิญญาณของเจียงเฉินรั่วไหลออกมา เขาค้นพบว่าในพื้นที่ที่ไม่รู้จักนี้มีแม่แมลงอย่างน้อย100,000 ตัวซึ่งแต่ละตัวมีรูปร่างแตกต่างกัน เมื่อเขากำลังจะฆ่าหนอนตัวอื่นๆทันใดนั้นเขาก็พบว่าร่างของแม่หนอนที่เขาฆ่านั้นสลายตัวอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็มีสปาสีดำลอยอยู่ในอากาศเสากระโดงสีดำนี้ไม่ใหญ่เกินไปมีขนาดเท่ากำปั้นเท่านั้นและมันเปล่งแสงสีดำและพลังที่แปลกประหลาดก็เปลี่ยนไปในนั้นด้วยความคิดเจียงเชนปรากฏตัวต่อหน้าเสากระโดงนี้เขารู้สึกถึงมันอย่างจริงจัง เขาพบว่ารัศมีของสปานั้นสอดคล้องกับของสัตว์ประหลาดลมหายใจนี้ชั่วร้ายมากและทำให้คนรู้สึกอึดอัดมากนี่มันอะไรกันเนี่ย เจียงเฉินขมวดคิ้วเขาเอื้อมมือหยิบหอกสีดำที่ลอยอยู่ในอากาศ ทันทีที่เขาถือสปาเขาสัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายที่เข้าสู่ร่างกายของเขาและพลังชั่วร้ายนี้กำลังรุกรานจิตใจของเขา เขาปกป้องจิตใจของเขาทันทีและต่อต้านการรุกรานของพลังชั่วร้ายนี้ ถือสปาไว้ในมือมีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่เล็กน้อย เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหมัดนี้มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด พ่อตา คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร เจียงเชนถามบลัดแอนสเตอร์อีกครั้ง ฉันไม่รู้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเฉินไม่ได้ถามคำถามใดๆอีก เขาไม่สนใจมากนักเขาเก็บมันทิ้งไปอย่างสบายๆโยนมันเข้าไปในอวกาศ และปรากฏตัวต่อหน้าบลัดแอนสเตอร์ พ่อตาทำวิจัยของคุณฉันสงสัยว่าสปานี้เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาด โอเคฉันจะทำวิจัยและฉันจะแจ้งผลให้คุณทราบหลังจากที่บรรพบุรุษสายเลือดพูดจบเขาก็เริ่มศึกษาเรื่องสปาอย่างจริงจัง เจียงเชนปรากฏตัวต่อหน้าแม่ชงคนต่อไปยกเคออสซอสขึ้นและฟาดออกไปฆ่าแม่แมลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้ว่าแม่หนอนสามารถให้กำเนิดลูกหลานที่ทรงพลังมากมาย แต่ดูเหมือนว่ามันไม่มีพลังและการป้องกันของมันก็อ่อนแอ ดังนั้นเจียงเฉินจึงฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย หลังจากฆ่าแม่เวิร์มอีกครั้งเจียงเฉินก็ได้สปาสีดำอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าสปาดำนี้คืออะไร และเขาไม่รู้ที่มาของมันแต่พลังงานที่มีอยู่ในสปาดำนี้ยิ่งใหญ่เกินไป ดังนั้นเขาจึงเก็บมันไว้โดยตรง เจียงเชนปรากฏตัวในพื้นที่นี้และยิงต่อไป มีแม่แมลงน้อยลงในอวกาศนี้และเมื่อจำนวนแม่แมลงลดลงจำนวนของมอนสเตอร์ก็ลดลงเช่นกัน ฆ่าแม่เวิร์มทั้งหมดที่นี่และนี่จะแก้ปัญหาวิกฤตในเมืองเทียนหลินได้ ดูเหมือนว่าระดับแรกจะค่อนข้างง่าย ถ้าฉันรู้เร็วกว่านี้ฉันคงมาที่นี่ตั้งแต่แรก ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันคงเสร็จสิ้นภารกิจ เจียงเฉินพึมพำเบาพึมพำเบาในขณะนี้เขาสัมผัสได้ถึงออร่าที่อันตราย เขาโยนวิธีที่เป็นอิสระและง่ายดายที่จะอยู่ห่างๆทันที ทันทีที่เขาจากไปเงาก็ปรากฏขึ้นเงานี้ถือดาบยาวลวงตาและดาบยาวนี้ก็ตัดพื้นที่โดยตรง หลังจากที่เจียงเฉินปรากฏตัวในระยะไกล เขามองไปที่ช่องว่างและเงามืดสีหน้าของเขามืดลงและเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณกำลังเล่นกลอยู่เบื้องหลังคุณเป็นคนสร้างแม่หนอนเหล่านี้หรือไม่ คุณต้องการทำอะไรหลังจากสร้างสัตว์ประหลาดมากมายขนาดนี้ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสิ่งมีชีวิตมาที่นี่ในเมืองเทียนหลิน ร่างเงาค่อยๆปรากฏขึ้น และในที่สุดก็กลายเป็นชายในชุดดำ เสื้อคลุม ผู้ชาย ชายผู้นี้ดูธรรมดามากไม่มีคุณสมบัติพิเศษใดๆสิ่งพิเศษเพียงอย่างเดียวคือออร่าของเขาชั่วร้ายมากและออร่านี้ทำให้เจียงเฉินอึดอัดมาก ต้นกำเนิดของคุณคืออะไรคุณคือปีศาจนอกโลกที่เรียกว่าเจียงเฉินจ้องไปที่ชายในชุดดำเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์หรือเป็นภาพลวงตา อย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่า9ใน10ของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ในตอนนี้เขาต้องการทราบที่มาของสิ่งที่เรียกว่าปีศาจต่างดาวจริงๆหรือไม่ ซีซีเสียงหัวเราะแปลกๆดังก้อง เมื่อเสียงหัวเราะแปลกๆปรากฏขึ้นสิ่งมีชีวิตในชุดดำก็เริ่มโจมตี เขายกมือขึ้นและขยับดาบในมือเล็กน้อยบริเวณที่เจียงเชนถูกห่อหุ้มด้วยฉีของดาบจำนวนนับไม่ถ้วน เมื่อเจียงเชนมาถึงพื้นที่ที่ไม่รู้จักนี้ปีศาจนอกโลกที่เขาพบคือนักดาบที่แข็งแกร่ง ในขณะที่เขาเคลื่อนไหวบริเวณที่เจียงเฉินตั้งอยู่นั้นถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานดาบทันที พลังงานดาบนี้สร้างพื้นที่ปิดผนึกพิเศษซึ่งค่อนข้างคล้ายกับโลกของดาบแต่แตกต่างกัน ในขณะนี้เจียงเชนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนและในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงพลังอวกาศอันทรงพลังที่บดเด็กขยี้เขาภายใต้การบดเด็กขยี้ของพลังอวกาศนี้เขารู้สึกอึดอัดครู่หนึ่งเขาทนแรงไม่ได้ ร่างของเขาตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว วัตถุบางอย่างบนพื้นถูกทำลายด้วยแรงตกของเขา เจียงเฉินระดมพลังของร่างกายศักดิ์สิทธิ์หมื่นดาว และเขายืนกรานอย่างไม่เต็มใจ ด้วยความคิดเขาออกจากพื้นที่นี้อย่างง่ายดายและง่ายดายลือลั่นทันทีที่เขาออกไปพื้นที่ก็ระเบิดทันที ในช่วงเวลาต่อมาเจียงเชนได้ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหลังวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าแล้วและเคออสซอสในมือของเขาโจมตีอย่างเงียบๆอย่างไรก็ตามดาบของเขาเจาะทะลุเพียงภาพติดตาเท่านั้น ร่างที่แท้จริงของวิญญาณร้ายนอกท้องฟ้าปรากฏขึ้นในพื้นที่ห่างไกลมาก แม้ว่าธรรมชาติที่เป็นอิสระและไม่ถูกควบคุมของเจียงเชนนั้นน่ากลัวและเขาสามารถทำมันอย่างเงียบๆแต่เมื่อเขาเคลื่อนไหวปีศาจจากฟากฟ้าสามารถสัมผัสได้และหลบการโจมตีของเขาได้ทันเวลา ความเร็วของเขาค่อนข้างเร็วและเมื่อเขาเคลื่อนไหวความผันผวนของพื้นที่ที่เกิดขึ้นนั้นอ่อนแอมากแม้แต่เจียงเชนก็สามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนเพียงเล็กน้อยและเขาต้องตั้งสมาธิอย่างสูงเพื่อสัมผัสมัน มันแข็งแกร่งมากทันทีที่พวกเขาต่อสู้เจียงเชนก็รู้ว่าปีศาจนอกโลกนี้ทรงพลังเพียงใดวันนี้ปีศาจนอกท้องฟ้าแข็งแกร่งกว่าเย่วยูจากคิงยุนอะคาเดมี่เด็กดี เสียงที่ไม่แยแสมาจากบริเวณที่ห่างไกลมากเห็นได้ชัดว่าปีศาจที่อยู่นอกท้องฟ้าไม่ได้คาดหวังว่าความแข็งแกร่งของเจียงเชนจะแข็งแกร่งขนาดนี้หืมเจียงเฉินตะคอกอย่างเย็นชา ด้วยความคิดเขาปรากฏตัวขึ้นในบริเวณที่มีปีศาจอยู่นอกท้องฟ้าเมื่อเขายกมือขึ้นออร่าดาบจำนวนนับไม่ถ้วนลอยขึ้นในอากาศและในขณะที่ออร่าดาบถูกปลดปล่อยออกมาจารึกจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้น การรวมกันของพลังงานดาบและการจารึกลึกลับสร้างโลกแห่งดาบที่ทรงพลังครั้งนี้เจียงเฉินไม่ได้รั้งอะไรไว้โลกของดาบนี้สร้างโดยแวนดาวกุยเจี้ยนฮวยและพลังของแวนดาวโฮลี่บอดี้ ทันทีที่วิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าถูกขังอยู่ในโลกแห่งดาบปราณดาบนับไม่ถ้วนโจมตีเขาร่างของเขาถูกล้อมรอบด้วยปราณดาบและพลังชีของดาบแต่ละเล่มมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง วิญญาณร้ายนอกท้องฟ้าก็โบกดาบยาวของพวกเขาโจมตีอย่างต่อเนื่องเพื่อต้านทานพลังของโลกดาบของเจียงเฉินบูมโลกของดาบระเบิดอย่างต่อเนื่อง พังทลายจู่ๆลมหายใจของปีศาจต่างดาวในโลกดาบก็ดังขึ้นและดาบในมือของเขาก็ระเบิดเป็นแสงดาบที่สว่างจ้าบีบคอพลังงานดาบโดยรอบจากนั้นร่างกายของเขาก็ถอยหลังพยายามทำลายโลกดาบนอกโลกของดาบ เจียงเฉินอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ ในขณะนี้เขาไม่มีการจองชาโอติกนายโทนถูกร่ายคลื่นเสียงลึกลับผ่านเคออสซอสเปลี่ยนเป็นพลังงานดาบคลื่นเสียง เสียงประหลาดดังก้องไปทั่วโลกดาบ เสียงแรกพลังงานดาบแรกลดลงพลังงานดาบเสียงนี้ตกลงบนหัวของวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่นอกท้องฟ้าโดยตรง วิญญาณร้ายนอกท้องฟ้ายกดาบยาวในมือขึ้นเพื่อต่อต้าน คลิปทันใดนั้นดาบยาวในมือของเขาก็แตกเป็นเสี่ยงมีรอยร้าวปรากฏขึ้นและเขาก็ถูกกัดด้วยพลังที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ร่างของเขาร่วงลงมาจากท้องฟ้าและล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรง เสียงที่สองพลังงานดาบคลื่นเสียงที่สองลดลง ร่างของวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่นอกท้องฟ้ายืนขึ้นในทันที และร่างของมันก็ถอยหลังอีกครั้ง เขาใช้กำลังทั้งหมดของเขาเพื่อต้านทานดาบที่สองของเจียงเฉิน บูม กองกำลังซีออนสองตัวปะทะกันดาบยาวที่อยู่ในมือของวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่นอกท้องฟ้าแตกออกโดยตรง และเขาถูกฟันเฟืองอีกครั้งและเขาก็กระอักเลือดออกมาเต็มปากพลังงานโซนิกดาบที่สามลดลง นี่คือพลังงานของดาบแต่ยังรวมถึงเสียงด้วยเสียงนี้ทำให้แก้วหูของปีศาจสั่นสะท้านและสมองของเขาก็อื้ออึง ในช่วงเวลาวิกฤตนี้เขาขว้างชิ้นส่วนเหล็กและชิ้นส่วนเหล็กนี้ก็บินออกไปปิดกั้นดาบที่สามของเจียงเชนและชิ้นส่วนของเหล็กก็ถูกยิงตกลงไปในระยะไกล ฉันไม่รู้ที่มาของเหล็กชิ้นนี้มันแข็งแกร่งมากแม้แต่ดาบที่สามของเคออสไนโทนก็ไม่สามารถทำลายมันได้เสียงที่สี่ดาบที่สี่ล้มลง วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่นอกท้องฟ้าระดมกำลังทั้งหมดเพื่อต่อต้านและเกราะป้องกันจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของร่างของมัน ภายใต้การโจมตีของชาโอติกไนโทน โฟร์โทนและโฟร์ซอสฉีเกราะป้องกันบนพื้นผิวร่างกายของเขาแตกเป็นเสี่ยง และเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักในทันทีร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรูพรุน ในขณะนี้วิญญาณร้ายนอกโลกได้รับบาดเจ็บสาหัสเขารู้สึกถึงความตายที่กำลังจะมาถึงและมีร่องรอยของความกลัวในใจของเขา เขาต้องการหนีจากพื้นที่นี้แต่โลกดาบนั้นทรงพลังมากจนเขาไม่สามารถทำลายผนึกของโลกดาบได้ในขณะนี้พลังงานดาบที่ห้าลงมาโทออกพลังงานของดาบนี้ดีกว่าเสียงที่ไร้เสียง ในขณะที่พลังงานของดาบเต็มไปในอากาศเสียงแปลกๆก็ดังก้องขึ้นพลังงานดาบนี้แทงทะลุร่างของวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่นอกท้องฟ้าโดยตรงและดูเหมือนว่าเสียงจะเจาะร่างกายของเขา ดาบนี้กวาดล้างพลังวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่นอกท้องฟ้าจนหมดสิ้น ร่างของเขาล้มลงกับพื้น ทันทีที่เขาล้มลงกับพื้นพลังงานดาบในร่างกายของเขาก็ระเบิดออก ร่างกายของเขาก็ขาดออกจากกันในทันที และหลังจากนั้นก็ถูกทำลายด้วยผลพวงของพลังงานดาบ โดยไม่เหลืออะไรไว้เบื้องหลังเจียงเชนหายใจเล็กน้อย ดาบแห่งความโกลาหลและปลดปล่อยเก้าเสียงแห่งความโกลาหล มันแข็งแกร่งเกินไปนี่คือดาบที่ห้าและมันฆ่าปีศาจต่างดาวตัวนี้และเก้าเสียงแห่งความโกลาหลเสียงหนึ่งน่ากลัวกว่าอีกเสียงหนึ่ง และดาบเล่มหนึ่งแข็งแกร่งกว่าอีกอันหนึ่ง เจียงเชนได้รับเคออสซอสถูกยกขึ้นและโลกของดาบก็แยกย้ายกันไป ปีศาจนอกโลกถูกเขาฆ่าแล้ว ภายใต้การโจมตีของชาโอติกนายโทนวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าถูกทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ ไม่เหลืออะไรไว้เบื้องหลังเจียงเฉินเห็นชิ้นส่วนเหล็กตกลงบนพื้นในระยะไกล เขาเดินไปหยิบมันขึ้นมา ชิ้นส่วนเหล็กนี้มีสีดำขนาดเท่าฝ่ามือด้านหน้ามีจารึกที่น่าอัศจรรย์ บางจารึกที่เจียงเฉินไม่เคยเห็นมาก่อน และด้านหลังเป็นรูปแบบที่น่าอัศจรรย์เจียงเชนจ้องที่มันเป็นเวลานานแต่ไม่เห็นอะไรยุ่งยาก เขารู้สึกว่าชิ้นส่วนเหล็กเป็นเหมือนสัญลักษณ์และเขาไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรเขาเก็บมันไว้เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับจากภาพลวงตานี้จะถูกนำออกไปได้หรือไม่ เขาไม่ได้สนใจอะไรมากแค่วางมันไว้และพูดคุย หลังจากนั้นเขาก็เริ่มท่องโลกเพื่อฆ่าแม่เวิร์มที่เหลืออยู่ แม้ว่าแม่เวิร์มเหล่านี้สามารถเพาะพันธุ์มอนสเตอร์ที่ทรงพลังได้จำนวนมาก พวกมันไม่มีพลังโจมตีใดๆและเจียงเฉินก็ฆ่าพวกมันได้อย่างง่ายดาย แม่แมลงทุกตัวตายทิ้งแมลงสีดำไว้ข้างหลังเจียงเฉินยังเก็บคริสตัลเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อแม่หนอนตัวสุดท้ายถูกฆ่าไม่มีสัตว์ประหลาดในบริเวณนี้อีกต่อไปและไม่มีสัตว์ประหลาดตัวใดวิ่งออกมา ในที่สุดมันก็ได้รับการแก้ไข เจียงเฉินพอใจระดับแรกนี้ยังง่ายมากเขาออกจากพื้นที่ประหลาดนี้ด้วยร่างกายของเขาแวบเดียวเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในเมืองเทียนหลิน แม้ว่าแม่หนอนตายไปแล้วแต่มอนสเตอร์ยังคงอยู่มอนสเตอร์ที่แปลงร่างโดยแม่หนอนก่อนหน้านี้ยังไม่ถูกฆ่าตายทั้งหมด หลังจากที่เจียงเฉินกลับมาเขามองไปที่นายพลที่ได้รับบาดเจ็บหลายคนบนกำแพงเมืองและพูดด้วยรอยยิ้ม รูปแบบสามารถเปิดใช้งานได้เต็มที่ มีมอนสเตอร์เหลืออยู่ไม่มากนัก หลังจากสังหารพวกเขาเมืองเทียนหลินจะปลอดภัย